แขน ไอ จะมีแต่แดน บ่ขาดแคลนศรัทธาด้วยใจ จะคอยดูแล รักแท้แน่นอนฝากไว้ อ้อมแขนของอ้ายทั่วไป บอกภูมิใจ ร้อน
ครับอันนี้บอบอได้นี่มือแรงครับคนนี้ครับผมมือแรงครับคนนี้ ครับสวดสวดครับสวดสวด
ครับผม
ครับ
มา ลองใส่กรอบเงานะครับ
ครับมวนครับพ่อมวนครับ
ถ้าก็ลองใส่ออกแอน ใส่แค้นลำใส่แค้นครับอันนี้ใส่กรอบเงาครับให้พี่น้องฟังเบิ่ง
ครับผม ครับ ถือว่าเป็นผลงานเพลงใหม่ครับปล่อยออกมาแล้วก็เฮ็ด music เพิ่งออกไปครับปล่อย music ประมาณสองมือครับยอดวิวทะลุแสนกว่าวิวครับครับ
ไว้ ลาดเนาะ
ครับ
ลาดหัว
<laughs> ผู้ว่าศิลานกลัวนะครับเด้อเพลงนี้ครับครับสิยอดวิวหลายๆอยู่ว่าซั่นว่าครับผม
ก็จัดมา จัดไป
เพลงใดก็จัดให้พอแล้วโหลดครับอ่าจัดเลยครับ
เป็นเพลงไหน
อ่า
เพลงไหนเลย
อาจารย์นักดนตรีมักเพลงไหนพอนี้จัดเลยครับอ่ามักในในใจครับเอาเลยครับ
เพลงเก่าก็ได้
ครับ
เพลงไหนก็ได้
เอาเม็ดเล่จัดเลยครับ
เพลงนี้ ฟังกับใจก็ตรงกันแน่นอน
ขอฝากผลงานเพลงใหม่นะคะ น้องจำได้ดี วันนั้นน้องแต่งงาน หัวใจร้าวราน เห็นอ้ายนั้นน้ำตาไหล นอง อ้ายสุดสงสาร วันนั้นเขาประคับประคองอ้ายดื่มเพื่ออยากลืมน้องแต่อ้ายต้องเป็นมือ หลายปีผ่านไป จำได้น้องไม่เคยลืมน้องอยากยืมของแขนพี่ชายคนจนวันนี้เสียหลักคนหาที่ว่าดีบางลน ต้องมายืนน้ำตาหล่นคิดหอดคนที่เป็น น้องจำบ่ลืมเหตุการณ์ที่มันผ่านมา นับหลายเวลาให้หวนมาวันนี้กล้ำเกินบทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าไอ้นั้นคงลืมงานกินดองต้องน้องกับเขา อยากกลับไปหา ผู้ชายคนที่ลมบัว อดีตมืดมัว ผู้หญิงคนนี้มีราคี ขาวอยากให้ไอ้กอดน้องยังคือทอดตอนเป็นบ่าวสาวเมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคิดฮอดความเก่าเด้ ค่ะคิดฮอดมือสังหารนะคะเด้อบทเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมาร้องแก่กับอาทิตย์นิสาที่ทองจันทร์นะคะ น้องมาจำบ่ลืมเหตุการณ์ที่มันผ่านมา นับหลายเวลาให้หวนมาวันนี้กล้ำกลืนบทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าไอ้ คงลืมงานกินดองต้องน้องกับเขา อยากกลับไปหา ผู้ชายคนที่ลง บัว อดีตมือมัวผู้หญิงคนนี้ที่ราคี ขาวอยากให้ไอ้กอดน้องยังคือทอดตอนเป็นบ่าวสาว เมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคิดฮอดความเก่าเด้มือสังหา ค่ะขอฝากผลงานเพลงใหม่นะคะแม่ครูหอมหวนเล่พวกเมืองนะ ค่ะ ค่ะเป็นบทเพลงเพลงใหม่คิดฮอดคิดฮอดไอ้คนขางัว อันนี้คือไอ้คนขางัว ตัวจริงเสียงจริง ค่ะผ่านไป
พ่อแม่เมียสาร
อาอาจารย์ ลงลงคีย์ซีมิเนอร์
เอาแตงโม
หัวหกแม่ห่างรับพื้น ลงศูนย์อีกก่อนเดียวโอ้ตบมือให้อาจารย์นะคะกองยาวพระเจ้าใหญ่ชัย
เฮ้ย
เพลงยาวใหญ่
เชษฐานะคะ เอามวนมวน อีกก่อนล่ำอีกก่อนหนึ่งของเป็นผู้นะคะ ค่ะหัวหกแม่ห่างค่ะ
ได้ยินข่าวว่าน้อง ว่าเป็นแม่ลูกสอง ผัวเจ้าถิ่นผัวเจ้ายา ลา นางเอ๋ย ไอ้สิกันอาสาผัวเจ้าป่าละไว้ ผู้ชายดี อยากเบิ่งแย่ และกันบ่ตีบ่อายเป็นบ่าวใหญ่ น้องเกินการ อย่าให้ทรมานเออเออพวกถิ่น มาคือ อาย ตาตาตา
ละอายได้ยินเขาน้อง ว่าน้องเป็นแม่ทางลูกสอง ผู้
คือบอกเอาลูกสองน่ะ
กำลังหาขี้อยู่
คือบอกเอาขี้บางยานี่ ว่างน้ำกันนี่นะ เอาใจยากโป่ง
ละอายได้ยินข่าวน้อง ว่าน้องเป็นแม่ทางลูกสอง ผัวนั้นทิมผัวนั้นยา ชายเอ่ยชาย ละคันบ่มีปัญหา ไอ้บ่ตีว่าน้องเป็นของห้างแก่ไว้ ละคันไอ้รับเลี้ยงได้ ละคันไอ้รับเลี้ยงได้แม่ทางใหญ่มันเกินการห้าม ชายเอ่ยชาย ย่านมันใสเกินการเสียแต่งงานกับของห่าง ย่านบ่ใจ คือคำเว้า หัวอกไม่ห่างนะคะอ่าเป็นลำเพลินเออ อ้าวพ่อต้องกันเลยนะ แค่น้องรู้ไอ้รู้ว่าน้องเป็นแม่ห่างใจของนางตอนนี้บ่อยากเขา แต่เมื่อนี้ผู้ว่าไอ้หักเต็มใจบอกว่าไอ้รักน้องใดเป็นแม่ห่างไงไอ้กะเอา เสียงใช่เราไม่เป็นเมียเขาไอ้กะบ่ว่าสิอาสาไม่เป็นแม่ห่างข้างกายบ่ติ ไอ้นี่สิบ่ถิ่มสิบ่บ้าไอ้นี่สิบ่ถิ่มสิบ่บ้าเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวกับผู้ลาเดียวจะไม่คนเดียว แม่ห่างไปเดียวจะมีความสามารถมีนักบัวแต่ได้น้องมาเป็นพวกบัวได้สิบ่ตาม ไปสีเบาก็ตามหัวเขาแล้วแต่ไปสีว่าไออาสาหาผู้เจ้าดอกว่าของไหนขอแต่ไอหักหอมสัมผัสหาเป็นผัวเมียกันก็ปล่อยรักความไป หากไปหักไปหักเถอะหาหากไปหักหากไปหักเถอะหาน้องจะอาสาดูแลพี่ชายบอกแต่ละเอียดบอกแม่ห่างไงถ้าบอกที่ใจน้องก็ไม่ว่า สามารถเงียบก็มีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห่างคนตาใช่เอ๋ยใช่แม่สิเป็นแม่ห่างแต่ยังว่าเออบ่ให้เกิดสิห่างผีคนเดียวบ่ให้เกิดสิห่างผีคนเดียวน้องบ่ยอมไปใจใช่หมายรวม หากมีตาย น้อง อ่าเพลงนี้มีชื่อว่า หัวอกแม่ห่างนะคะ อ่าผ่านไป อ่ะขอขอบคุณขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยกันเด้อค่ะ
อ่า เก่งนะ
ละ
เอาลำเดินได้บ่ลูกล่ะ ลำเดินขอนแก่น
เออ
ได้บ่
พี่นิดบ่ได้ลงเวทีดอกมื้อเนี่ยคำว่าแจกเตรียม
เรื่อง เรื่องเรื่องไอ้สลา
ขี้
บ่
ขี้อีหยังบัดเนี่ย
เอา
จีอีมิเนอร์บัดเนี่ยอีเนี่ย ลงศูนย์ลำเดินมาสั่นบัดเนี่ย
ลืมเขาสายลำเดินขอนแก่นด้วยกันแล้วลำเดินขอนแก่น ลืมเขาสะอาด
พี่ หน้าเวทีอยู่ทั้งพี่
ยัง ว่าสิได้
อันนี้หน้าเวที
ล้านวิวบ่ ว่าใกล้สิได้ล้านวิว
อะไรก่อน เออเพิ่นแล่นแปลวไม่อยู่พ่อ บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วง่ายดอก
ไป สามซ่า
ลำเดินลำเดิน อ่ามือแรงเด้อมือแรง
เห็นบ่น้อสั่งบอกไว้ ว่าไปแล้วเงินก็เป็นลาปู ตั้งแต่เก็บ
จะเก็บเงินทองกลับมาเพื่อเข้าวิวาห์กับสาวแก้มนวล
มาทบทวน กับหัว แล้ว
เดี๋ยวเห็นหน้าคือคุณหูคุณตาชายคนนั้นเขานี้แม่นเป็นอย่างไอ้จังเป็นจังสีเพื่อเจ้า ให้เฮ็ดอายนางเจ้าหอยหยุดเออหอบเอามันสวยอย่าง
วันนี้ไอ้สิขอจากแล้วตั้งแต่กินเมาแล้ว เรื่องเรื่อง ความเจ็บปวดแทนข้างหลังชีวิตไอ้มามาสิ้น ทาง
นี่เนาะ ทางบ่เป็นเอียงเศร้าสาน้องว่า
เศร้าบ่ได้อายขอเป็นตัว ขอให้สิ้นชีเสียทางมัน บ่ได้ยอม เรื่องมา ไอ้ให้เมาพอเขาให้ได้อยากให้เป็นจังได
ไอ้แท้น้อเห็นแล้วว่าเป็นทา ความ
เจ็บปวด
มาชีวิตไอ้
เลยแต่ทำให้
คำทาง
ตา ไอ้ตา ต่อไปไอ้ยอมเจ้าเฮ็ดจังไดสิเขาแล้วเศร้า ลงดำ
ไอ้ที่ยังจังได
ยาง
หากไอ้บ่ตียิ่งกว่านี้ก็ร่วมทาง
ร่วม เจ้าบ่ลาว่าไอ้รักเขาต้องฟัง
เจ้าบ่ละ มีปัญญาคือหา
ปัญญาคือหาเขาเดินดิน คนกระจอกบ่ต้องมองจังผิดไอ้บ่มีศักดิ์สิทธิ์ เขา
เป็นจิตจังไดเขาบ่คืนมาดอก น้องใจ ใจ ไอ้เอ้ยเริ่มต้นใหม่น้องขอเป็นแรงใจให้อ้าย
บอก ไอ้สิกอดเลยเจ้าเฮ็ดจังสิเขายาวเสีย โลกาศาสนากัน
ถ้าหากไอ้บ่ตียิ่งกว่านี้ก็ร่วมทาง อ้าวผ่านไปเนาะ เรื่องเขาสะอาย อ่าผ่านไป ไม่ดีป่ะนะ ค่ะอ่าขอบคุณหลายๆเด้อทีมงานกองยาวมือแรงอดใจรอ แต่เต้นใส่
แรงแรง
เต้นใส่เวทีใหญ่เนาะค่ะค่ะมือแรง
กำลัง กำลังกลางอยู่
เป็นกำลังกายไม่เป็นตะปวดเนาะล่ำให้มันสูงเวทีได้นี่เลยมือแรงเนาะ
ก็
ห้ามลงก่อนล่ำเด้อ
เต็มที่แล้ว
เวทีจังเม็ดบ่ครับเวทีความยาว
เพราะ เราดูฟังแล้วมัน
เวทีแบบใหญ่เด้อค่ะเด้อกองเหย้าบ่เมียก็ได้มือแรงเหย้าน้ำกัน
ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอขอบคุณขอบคุณเรียบร้อยกองเหย้าแล้วแล้วนะคะค่ะบัดนี้ก็สิเป็นการแจกเออกองเหย้าอย่าเฝ้าไป
ครับกองย่าจะเฝ้าไปนะครับเด้อสิมีลงท่านอยู่ครับลงท่านครับลงท่านไทยครับมาเล่นกองครับมาเล่นกองย่าในไทยเมื่อกินพร้อมครับปะทู
เอาให้เพื่อนก่อนก็ได้ เออมาเอาเอาให้เพื่อนก่อน
ครับอ่ากวางย่าของเที่ยวของคิวมาเลยครับของคิวมาเลย
เรียกกองเหย้าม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 า
ครับผม
แจกแจกแจก
ครับของคิวมาเลยครับอ่านั่งรับเมื่อเราก็เอาอาจารย์นะครับ
ถ่ายรวมน้ำกันก็ได้อ่าเดี๋ยวถ่ายรวมน้ำแม่คู่
ไม่ ครับผม
อ่าทีมงาน
ครับทีมคณะกวางย่าถ่ายรูปกับแม่คู่เฮานั่นนะครับอ่าครับครับเรียนดีเรียนม่วนยศยศ
คนละหอ อ่ะ
อ่าครับอ่า แจกโรงท่านครับของเงาก่อนนะครับเนาะครับผม
แจกแจกช่วยกัน
ครับอันนี้เป็นโรงท่านไทยของปลาหำเขาครับอ่าปลาหำคุณแม่ประไพครับ ครับสองงวดซ้อนนะครับ
แต่บางทีกับเมียได้ได้กลับมาบางทีอีกได้บาท
ครับจะเฝ้าเมื่อเอาใครเราเอามาประทุเราเอาพี่ป้อม
เอา จ้า นั่นเราบางที
ครับผมแม่ไปแม่ไปแจกเลยครับ
เออเก็บน้ำตัวเราไม่ได้พวก
ครับ
เก็บไว้กันเอาเอาก้อนกับมาทางนี้กัน
ครับอ่าครับผมเขาเราวนออกเลยครับวนออกครับคุณแม่ก็ให้หันหน้าหน้ากล้องน้ำครับผมอ่าครับ
มาเด้อมาเด้อ
ครับผม
แต่ถ้าบอกพี่ทั้งไทยเอามันครบก่อน
ครับ เทิงพริกเทิงไข่เทิงเขียวผมสูตรได้บัดเทิงผู้พ่อ
ตัดตัว
อ่าขอขอคิวเลยครับอ่าเอฟซีเขาขอคิวเลยครับ
ใครได้ไปใครว่าท่านใดได้บ่
ครับเอาเห็นได้ไข่น้ำโอ้ครับเหรียญมวนนะครับเด้อเหรียญมวน
ให้มันได้ครบกัน
ครับสิเมื่อเขาเขาน้ำไปเอ้า
โอ้ย
อย่างเนาะ โอ้ บักแตงบักแตงกินนี่ไม่แม่นบักแตงกันไม่แม่นบักแตงกลัว
เห็น เห็นผู้ว่ารอเลยเห็นรุดมือเนาะการยาวโอ้ย
ครับ บ่แม่นนี่อ่า
จ้า
ครับผมเอออ่าครับต่อแถวเลยครับ
เอาแจกแจกมาพี่แจกเสียจวนเพราะว่าแจกเสียจวนไปทางไหน
เสี่ยจวนไม่ได้เลยแม่ครับไปแจกประทูแจกยังเอฟซีแจกรถประทันว่า ครับ เสี่ยจวนกำแปดงวดซ้อนเลยเนี่ยที่ให้แนวทางเอฟซีเขานะครับเนาะครับผมอ่าวันนี้กับเต็มเต็มสามศูนย์ครับผมมาครับ ครับ
เอองวดหน้า เอาไว้ตั้งแต่สามตัวเนาะยิ้มเนาะ
ครับงวดนะโอ้สามตัวได้ป่ะครับ
สามตัวตรงเลยงวดหน้าเด้อ มาเรื่อง
มาเด้อแรงเด้อ
สามศูนย์สี่ศูนย์
มายามมันกับผู้ใดว่าบ่มาคือว่าบ่ถือได้
ห้าศูนย์เนาะ
ครับ
เด็กก่อน
มันออกสุดกัดแปดเนี่ยยิ้มไหมสุดกัดแปดเขา
<laughs>
สามศูนย์ไง
ครับผม
เป็นจะสร้างเนาะ
ครับ
เมื่อที่จะเอาให้ ตกไปเลยก่อน
เอางวดที่จะตรงเป๊ะเลย
เหลือสามตัวตรงเลย
ครับผม ครับ
วันที่สิบสามไปขอนแก่นแต่
ครับครับผม
เออไปขอนแก่นเนาะ
ครับหรือหรือว่าหรือว่าจะปล่อยคุณกันเลยก็ได้ครับ
เออบอยพูดอะไรนะ
เออปล่อยคุณเลยครับ
เพื่อนเห็นปีโก้ไปถามเลย
ครับผม
ปีโก้ปีเขียด
ครับ
เออเออซุปซุปกุ้งบอก เออกุ้งเต้นกันนี่เลยครับครับครับไปน้ำกันเนาะ
ครับผม
ไปพ่อกันที่บ้านยังหรอ
อยู่อำเภอหนองสองห้องครับ
เพื่อนน้องสองห้องเนาะโอเค
ครับผม ครับ
เดี๋ยวจะไปพ่อกันที่คุณเลือกเอฟซีถ่ายที่คุณเลือกถ่ายรูปทุกคนละ
ครับผม
เออว่าให้เสียเงินดอกถ่ายซื้อก็ได้
ครับ <laughs>
เพื่อจะถ่ายไก่ถ่ายทุกคนล่ะเด้อ เออสิบสามมีหน้าพ่อกันที่วัด อ่า
วัดยังครับ
มาละวิชัยเนาะ
มารพิชัยครับ
เออบ้านโนนสว่าง
ครับ
เออตำบลดอนดัง
งวดนี้เสี่ยจวนไปน้ำในงวดเนี่ย
ไปนั่งอยู่ในกินเขาพูดมันล่ะ
<laughs> แต่ยินว่าอันนี้ว่าต้มหอยก้อยกุ้งเสียบนะ
เออพวกเราสั่นล่ะ
ครับผม
นี่กินน้ำมูคนสุดท้ายจะรู้ที่กินเขา
<laughs>
ถือว่าจอยมาติดอะไร ครับมาเรื่องงานน่ะแม่คู่ส่งให้ผมตอนเที่ยงเนาะ
ครับผม
ส่งเลขให้ผมตอนเที่ยงเก้าเจ็ด แล้วก็สี่สองแล้วก็สามศูนย์ เพิ่นว่ากูว่าเลขเสียเกียรติเขา เพราะมันสี่เอาว่ามันสี่ศูนย์กับสามศูนย์กับสี่สองนะ
เออ
ผมเอาย่างคักโดดซักต่อทวนโลก บ่กลับจักโตวันนี้ บ่กลับบ่กลับก็รู้เลย เออแม่คู่ของผมก็บอกผมเก้าเจ็ดเอาบ่กลับบ่ซื้อเลย
<laughs>
แต่เอาเขาไปขอพระนามเลยผมที่เขาอยู่สามศูนย์หรือสี่ศูนย์นี่แหละ
ครับของเสี่ยจวนงวดเมื่อกี้มีหามีสี่มีศูนย์
แม่
ครับจับคู่มีหาศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์ครับ
ถ้า
ครับผม
ชุดกันแป้งเลย ไม่เคยเห็นแหละเห็นว่าเนี่ย
ครับผมเออ
เอาวันเอ่อมาสิมาวันที่สิบหกนอ
ครับ
เออสิบอกให้ เอฟซีได้ทุกคนเลย
ครับวันที่สิบสามได้แท้แน่นอนครับอ่าครับผม
ได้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  ที่ไปบอกที่เขาแจ้งมาสั่น
ครับสิบไปบอยขอนแก่นงวดนี้ครับ
เออให้ที่เขาแจ้งเอาก่อน
เสี่ยจวนสัญจรครับงวดนี้
เออสัญจรเด้อ เออพาพาไปพ่อกันที่คุณเนาะ
ครับผม
ไปกินน้ำให้นี่ละ
ครับขอบคุณหลายๆเสียครับขอบคุณหลายๆครับครับ ครับอ่าช่วงนี้กำลังลงท่านนะครับอ่าปลาทูปูตาครับราคาอ่า พริก ไข่ครับแอนครับหลายสิ่งหลายอย่างครับ เอฟ ซี ก็ได้ทั่วหน้าทั่วตาครับผมปลาทูเป็นของแม่คู่หอมหวนเอาเลยครับเด้อหรือว่าของปูตาครับอ่านำมาลอยอ่า ลอยกล้องลอยลอยแพ็คนะครับปลาทูลอยแพ็คกสันว่าแอดยิมได้ยิน ครับผมแล้วก็ไข่หาสิบแผงครับอ่าวนแล้ววนอีกเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้มาเอาเด้อครับเด้อเอาโลกท่านมานี่ครับปูตากท่านว่าคุณซาดิสากับมาตัวนี้อ่าเจ้าเมื่อขวาอ่าเจ้าของแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะครับสวัสดีครับครับหอบเงินล้านมาส่งปูวันถึงปีนึงแล้วครับแต่เที่ยวหอบมานี่ครับครับแม่เตียงครับวันนึงนะครับ ขายอย่างอีกโอ้ยครับเป็นแต่สะอ่อนนะครับเนาะนี่แหละครับบุญไผบุญมั่น โอ้ได้ครบชุดบักเตียงอีนี้ก็ได้ปลาทูก็ได้ไข่ก็ได้โอ้ครบชุดเลยบักพริกเบิดติบักพริก ครับ โอ้ยยิ้มว่าอยากได้พริกเผ็ดอยู่ โอ้ยยิ้มจองแล้วว่าได้ซ้ำตัวเนี่ยครับผมอ่าครับมาเอาได้ครับเด้อครับถือว่า ครับถึงสิเป็นบ่มากมายแต่ว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของทีมงานของแม่ครู่ ครับผมอ่าครับเอาแล้วอีกใครไม่ได้โชคได้หมานน้ำกันครับครับผู้ใหญ่ได้อีกนะครับเด้อครับอยากได้อีกครับน้ำไปรวดคุณวัดที่แปดครับทั้งวัดสาธุนุผลพระรามวัดผือครับผมวัดที่เก้าผู้ใดจะเป็นลงท่านบาทนี่อ่าไปตั้งคุณละครับตั้งเลื่อยบ้านดงไฟไปจักหน่อยดงย่างน้อยครับอ่าพอนี้ครับแม่คู่คืออ่า วัดจ้างเนาะครับเนาะไปซอยครับงานพิธีบวงสรวงว่าท่านว่าครับผมของปู่คำตาครับที่เก้าครับผม ครับเพิ่นจ้างคณะของแม่คู่ว่าสันแต่ว่าเป็น วงดนตรีเพิ่นแต่ว่าไปเพราะแบบพี่นิสันที่ต้องการเฮาครับแม่คู่หอมหวนครับเป็นทีมงานรองเนาะครับเนาะครับไปให้กำลังใจหกหมู่บ้านครับเพิ่นจัดงานใหญ่อยู่ครับหกหมู่บ้านครับเพิ่นร่วมกันครับแต่ว่าอยู่กลางป่ากลางดงครับผมครับอะไรครับแม่ ครับเดี๋ยวยิ้มถวายนะครับเด้อครับครับ ครับ โอ้ครับอ่าคุณแม่ครับโอ้ยใกล้ๆนี่แม่ไปทั้งสะพาวแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่บ้านเมืองพันแม่ก็แม่เด้อครับวัดแม่ครับที่วัดวัดป่าบ้านเมือง ครับอ่าครับอ่าร่วมสร้างพระมหาเจดีย์ครับปูตาวสันว่าครับสาธุสาธุนะแม่เด้ออ่าครับผมกับแม่กู้เฮากับยิ้มขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยแม่เด้อครับที่มีสุขมีหมาแล้วให้ยิ้มทางทีมงานทางลูกหลานครับให้สุขๆมันๆลำดับด้วยเดี๋ยวมื้ออื่นยิ้มเอาถวายผู้ให้ครับผม โอ้งวดรุ่นถวยพ่อหามาวาสิแกกปลาล่าปลาแดกน้ำมาได้กันเด้องวดรุ่นครับอ่างวดนี้เอาไข่ไปก่อนอ่าดีใจนะครับเนาะครับพ่อแหมพ่อหามแล้วก็จะแกกกันทีละทุกงวดเออจะแกกทุกงวดเลยว่าท่านว่าอ่าแห้งได้แห้งแกกว่าท่านว่าครับผมคือคาถาปูตานะครับเนาะอ่าแห้งเฮ็ดแห้งใดครับแห้งเอาแห้งจนครับนี่เป็นคาถาปูตาเนาะครับ ไว้สังกับย่อมคือกันไว้สังกระไดอ่า ผู้ใดเมียบ้านก็จะกินอยู่นี่ท่านว่า ครับอ่าครับใจทั่วหน้าทั่วตาอยู่นะครับเด้อเอฟซีท่านไหนครับพี่น้องที่บ้านที่เปล่าเขาได้ไปเขาได้มาเอาเด้อครับผมอ่า ครับผมได้รู้ถูกทุกคน ครับ ครับโอ้ยปากกาอ่าบัดรุ่นมาตั้งปีสองปีสามผมว่าไปเขาเชี่ยวอะไรครับ งวดรุ่นพอทำเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นก็สิแจกอยู่คือเก่าครับ อ่าครับลงท่านนะครับกันก็ได้เบือนกับกินซอยกันนะครับเด้อครับอ่านะครับตั้งอยู่โต๊ะครับกินตำสำบายใจครับให้มันอิ่มกลับมางานปูเฮาให้มันอิ่มมันเตรียมและมื้อแรงครับมื้อแรงครับมีหมอลำคณะใหญ่นะครับเด้อพี่เนตรสาธิตต้องกันเฮาอ่ากับหมอลำสามสไตล์พร้อมกับแม่คู่หอมหวนกับพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาหมอลำต่อยซอยจุหรือว่าพระเอกไล่นะครับเนาะอ่าหมอลำไล่อ่าเสียงไหลว่าท่านว่าครับมาจากท่านน้องค่ายครับอ่าพระเอกประจำวงของของปูตาเฮาหรือว่าของแม่คู่เฮาครับได้เดินทางมาฮอดตั้งตีสองตีสามถึงเช้านี่ก็ได้ครับแต่ว่าหมอลำต่อยว่าเห็นหน้าเมื่อนี่จักไปทางไหนพวกครับ ครับครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคุณแม่เด้อที่มาซอยงานร่วมงานครับลูกหลานเห็นลูกหลานก็ดีใจครับผมอ่ากลับมามาด้วยใจอ่าครับให้ทุกสุขมันมันนะแม่เด้อวันที่สิบหกก็ได้ครับก็จะเลื่อมตัวที่ปูยกเมื่อมากก็มากเอารถสิบปลอนะครับหรือว่าเก้าหนึ่งศูนย์ของปูนั่นละครับผมแต่ว่าตัวปูปล่อยตองหวัดเด้อแม่เด้อเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ครับผม เอาก็บอกกล่องมาทางนี้ กล่องไม่เห็น เห็นต้นเงินไปแล้ว ขึ้นบ่ ครับอาทีมงานกล้องนะครับขึ้นหอเลยครับเด้อครับจะนำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องสายบุญครับได้ ถวายปูให้ติดตามทั้งในช่องนะครับเด้อครับปูสี